Modify นะครับ สาขาเพิ่มสินนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาวิธี จานวิวเลอะ นะครับ
อาการเป็นยังไงนะครับช่างใหม่เวลาจานวิวเลอะ
สิ่งที่ ก็เวลาส่งขนส่งอย่างเงี้ยครับส่งขนส่งไปแล้วขนส่งตะแคงตะแคงกล่องอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
ก็ทำให้หมึกมันเทไปลงพวกเฟืองพวกจานวิว
เทป ครับ
พวกสาย encoder อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราเราลองเปิด
เปิดเครื่องดู
ใช่ครับ
เราจะเป็นยังไงนะครับลองเปิดเครื่องดูครับ อันนี้คือเป็นเครื่องที่ จานวิวเลอะนะครับเรา เราจะสอนวิธีแก้ไขปัญหาจานวิวเลอะนะครับตอนนี้เราเปิดให้ดูก่อน เป็น Dft นะครับ เวลาเราส่งขนส่งแล้วขนส่งจะตะแคงเครื่องถึงแม้ว่าเราจะดูดหมึกออกจากแท้งแล้วนะครับแต่ว่า จะยังมีหมึกติดตามชุดเอ่อที่อยู่ในเครื่องเช่นหมึกทิ้ง หรือว่าหมึกที่อยู่ในปั๊มที่ยังค้างอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอาการ error แบบนี้
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เราปิดปิดเครื่องได้เลยนะครับ พอปิดเครื่องปุ๊บสิ่งที่ต้องเตรียมเวลารื้อเครื่องนะครับ ก็มี สกไลแฉกแล้วก็ สกไลแบน
ครับ
ก็ทิชชู่หนึ่งม้วนครับ
ครับผม
ก็ข้างหลังก็จะมี มีน็อตสามตัวนะครับ มีตรงนี้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับ จากนั้นเราก็ใช้มือเนี่ยนะครับ สามารถ ดึงออกได้เลยนะครับ เนี่ย
ครับผม
แล้วก็มาด้านฝั่งนี้นะครับ จะมีน็อตทั้งหมดสองตัวนะครับ มีตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ
ครับ
ตัว แล้วเราก็ใช้มือเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น เป็นตัวตัวล็อกมันครับ
ครับ
เราสามารถยกขึ้นได้เลยครับ แค่นี้ครับ
ครับผม
แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แกะตรงนี้ดึงได้เลยนะครับ
ต้องบีบนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ
ครับ อันไหนคือจานวิวนะครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าเลอะอย่างเงี้ย error แน่นอนครับ
ครับผม อันนี้ดำๆนะฮะ อันนี้คือก่อนที่เราจะแก้ไขนะครับ จานวิวจะมีคราบหมึกเลอะอยู่ ครับ จะดูช่างใหม่แก้ไข
แล้วก็ต้องมารื้อน็อตตรงนี้หนึ่งตัวสองตัว
ครับ
แล้วก็มีข้างหลังอีกหนึ่งตัวครับ
ครับ
แล้วก็มาด้านนี้ครับ ก็จะมีน็อตทั้งหมดสามตัวเท่ากันครับ มีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มี ข้างหลัง
ครับ
หลังจากนั้นแล้วก็รีโมทตัวนี้ครับ แล้วก็สามารถ ดึงขึ้นได้เลยครับ
ครับ ก็ถอดสายแพร
ใช่ถอดสายเพ
สายแพรรีโมท
แล้วก็สามารถยกเครื่องขึ้นได้เลยครับ
ยก body ขึ้น
นี่ครับ
อันนี้ก็เราจะเห็นปัญหาหลักๆของ error ที่เกี่ยวกับจานวิวนะครับ นี่ครับ ปกติมันจะใสๆ อันนี้จะ มีคราบหมึกไปติด ครับ
อ่าเรา เราสามารถยกตัวนี้ได้นะครับ ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว เนี่ยครับ
ครับ
อาจจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ พอเราขันขันน็อตออกปุ๊บ เราสามารถดันตัวนี้ขึ้นได้เลยครับ นี่ครับ ดันขึ้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ถอดสายแพรตัวนี้ออก
ครับ
แล้วตรงนี้เราต้องออกแรงนิดนึงนะครับ เพื่อดึงมัน
อ่าก็จะมีสายพานอีกเส้นหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ อันนี้คือตัว จานวิวที่เลอะคราบหมึกนะครับ ครับ
อ่าวิธีวิธีล้างนะครับ เราใช้แอลกอฮอล์หรือ หรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ
ครับ ครับ อันนี้ใช้ทิชชู่เช็ดอย่างเดียว
ใช่ครับแต่ถ้าใช้น้ำเปล่าจะโอเคกว่านี้
โอเค
วิธีใส่ก็ นี่นะครับ เอาด้านนี้ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เล็งให้ตรงให้ตรงรูนะครับ แค่นี้พี่ แล้วก็ตัวตัวนี้มันจะมี หมุดอยู่นะครับ
ครับ
มันจะตรงกับตัวนี้พอดี
ครับ
เราเล็งให้ตรงรูนะครับ ใส่สายพานให้ไปเลย แค่นี้ครับ แล้วก็สายพานตัวนี้เรา เราเอาขอดกดกดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้แล้วก็ ใส่คืนกลับเหมือนเดิมนะครับมันจะมีช่องตัวเช็คระยะของมันอยู่ครับ แล้วตรงนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่สามเขี้ยวนะครับ นี่ครับตรงรูตรงนี้ นี่ครับ แล้วสายแพรตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม
เราก็จะลองเปิดดูก่อนนะครับ
ใช่ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ ครับก็อันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหา
จานวิวเลย
Error เอ่อไฟสีแดงขึ้นจากหมึกที่เลอะจานวิวนะครับ ครับผมก็ขอบคุณช่างใหม่มากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ